นางสาวเปรมฤดีกัลยาแก้ว นางนพมาศประจำปี 2562 ครับ
และที่สำคัญนะคะได้รับขวัญใจประชาชนประจำปี 2562 ด้วยนะคะ
ยังจำกันได้หรือเปล่าครับสำหรับสาวงามคนนี้ครับน้องเปรมฤดีครับ มาในปีนี้เธอสวยสง่า สมกับเป็นนางนพมาศประจำปี 2562 ครับ ซึ่งในปีที่ผ่านมาครับเธอได้รับรางวัลไปถึง2รางวัลนั่นก็คือรางวัลขวัญใจมหาชนและรางวัลนางนพมาศประจำปี 2562 วันนี้เธอจะมาทำหน้าที่อำลาตำแหน่งและสวมสะพายส่งต่อให้กับนางนพมาศประจำปี 2563 ครับ และในโอกาส